ถ่ายวิดีโอนี่ เอาเลยโอ้ นี่ดอกจูมดอกบาน
ลูกดอกใหญ่ด้วย
ตูมใหญ่เนาะดอกใหญ่
ดอกตูมใหญ่ใหญ่
ปัดโท
ตัวเนี้ย เต็มเนี้ย
โอ้โห
<laughs> ช่วยกันเก็บเด้อพี่น้องทั้งหลายอีว่ะ
พี่เตือนเก็บไม่ไหวจะร้องไห้ค่ะบ่อนละ
<laughs> หนัง <laughs> อีท
ปัดโทดูมันอยู่นี่ทางนี้
เหนื่อยเพื่อน
ปัดปัดปัดโทโอ้ย
มันจะมีกะแค่นี้นะเรื่อยๆพุ่นน่ะ ไหนวะน่ะ
อันนี้ ป้าไปเตือนมาเก็บนอง เก็บเห็ดมา เนาะเห็ดได้จะปุดจะปัดปัดปัด
ปีกับลูกพี่ชายกับลูกอันไหนวะ
เนาะ นี่
ไม่ทราบ
ฝนก็ลงมานี่แล้วนี่ครับ เขาจะเก็บ ฝนไหล
เฮ็ดก็เหมาะ
ฝน โอ้ยเนี่ยเห็ดอะ ปุดจะปัด นี่ เนี่ย
แล้วลาขายลาส่งให้ไปเจมเลยเนี่ย นี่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 สองดอกนี่นี่
มา
นี่
ใครมาลูกพี่เตือนนี่
นี่นี่ หมวกขนาดเนี้ย
ลูกกันสองคนเนี่ย ลูกกันสองคน มาเฮ็ด
ตัดตีนก่อน
ต่างเก็บ
ตัดตีนให้มันไว้ออกปีหน้า
จะปดจะปดปุ๊บ
แล้วเก็บแล้ว
ทำอะไรคะ
เก็บเห็ดค่ะ
รู้จักเหรอ
รูละ2 เซงค่ะ
ป้าทุ
สนไหมคะ
ทำไมแพงจัง
เก็บลำบากค่ะ2 เซงค่ะ
<laughs> ป้าทุอันไหน
สวยๆค่ะ
หม้อขนาด โอ้ โห
งามงามงาม
สวยสวยสวยงามงามโอ้อันนี้ขึ้นมาต้องให้มาขาวไป
เออ พี่บไดยินเสียงกระดิ่งตัวพี่ก็เลยออก
<laughs> กระดิ่งเข่าไม้มันกระดิ่งไงฮะนะมันไม่ได้ยินเสียงคลังคลัง
ไหน
ที่ขึ้นตัวก้นน้องไปกะ
ไม่ได้ยินแหละพี่ฟังเสียงกริ้งกริ้งกริ้ง
กระดิ่งน้องยังอันน้อยกัน กระดิ่งเขาจะดัง มันไปใจไม่ไม้ได้นะได้ยินเสียงอูมา สองคน ใคร แต่น้องเก็บไปแล้วหมดอ่ะ <laughs> เขาโถยก้น
อืม ไปกุ้นเลย
<laughs> ก็เลยละไว้ให้เขาอ่ะ
ตักเขาก็ได้
บอ เขาขึ้นมาทีหลังแล้วน้องมันถึงกลางออกเนี่ยเมาน่ะ
อืม
อันนั้นก็เก็บอะที่เฮ็ดคนดำไหม
อืม
นั่นน่ะ
อืม
นั่นเธอฉีมากเอ้ยแต่ขามันยาวปี ขายาวขายาวมันเป็นเฮ็ดโคนไง
ฮะ
นี่แป้งตายนี่
นี่
ชิโมคุรีนี่
ขามันยาวมันยาวจะได้เหรอ
ชิโมคุรี อันนี้ชิโมคุรีแพงนะนี่ แพ็คตรงนี้ก็10 ดอก2 เซนเอาดีหน่อย <laughs> พี่ม้อยขุดหนอ
กับตัวว่าขามันยาวไอ้นี่
เนี่ยอะเนาะ ยาวแต่นี่
โอ้ไปบอกปีปัดเกิงตะกี้นี่ ก็บอก
มันบอก
ตัดเกิง
ขายาวปีม้อยก็ขุดยังนอเลยอีนะ
ขามันยาวไอ้นี่ก็ต้องว่า
บอกขายาวปีม้อยขุด โอ้ยเหมาะเฮ็ด
นี่เป็นจีตะกี้มันอันนี้แล้วเนาะ
อ้วนยังอวบ
ที่ตะกร้าตะกี้มันบานหมดละอันนี้เป็นจีไอ้เฮ้ย
บานหมด โอ้ได้หลายสิบนี่20-30 ดอก เนี่ย โอ้เขาขายแต่ว่าโอ้ยบางงามบดีบางงาม แดงจ้ะ
เอาตะกร้าใส่
ถ่ายรูปอยู่
อ๋อ
<laughs> ถ่ายวิดีโอก่อน ปองผีปองล้มปีม้อยมา แอวจะมาก็ว่าหิมะจะตก <laughs> ปีม้อยมาก็
ฝนตก
อย่างนี้ ฝนตก <laughs> โอ้ดอกใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยยำใส่
เฮ็ดหลุม เฮ็ดหลุมแม่ม้อย โอ้ดอกใหญ่ขนาดนี้ เข้ามากำเดียวได้ซ่า ม่วนม่วน
ม่วนม่วนมันจะเล่นงานแอลข้าเจ้านะกันนี่
<laughs>
มันปนดำนากับแล้วนี่
มันดำไปปนอีก
เออ
บะจ่างน้อย ฮัดจะได้กับบะจ่างปลูกเข้าเลย
โอ้ยเป็นสาวน้อยมาปลูกนาเหี่ยกี่เตี้ยแอนเหยเตี้ยเดียวหรือสองเตี้ย
สมัยเป็นละอ่อนเนี่ย เออ เออนั่นเนาะ เออ ไปอันมีหันเตือไปฮับจ้างตัวอัน
ว่ากลับไปบ้านจะลองไปรับจ้างเขาก็จะจ้าง
เนี่ยกะ <laughs>
ก็จะจ้างเขาอะ
เปิ่นจะรับจ้างกันวันก็ได้400-500เขาได้100เดียว
เออ ว่าแต่หน้าหนึ่งจะหึงฮอตกอนะกะ
เหมาะ
โอ้ป้ามูนี่มอนวะ
เนี่ยนี่พี่มาเนี่ย
ฮะ
จี
มูนี่มอนวะ อะไรเนี่ยนี่
มันนั่นนี่มันอ้วนดิ
เออ มูนี่เหมาะดีวะ
อันนี้มั้งพี่มาทำ ปืนใบนะ
ไหนวะ
อันนั้นนี่ปืนหัน
เก็บไม่ทันเลยเอ้า เก็บเงินเก็บทองเลย
เก็บตะกร้า
นี่มันแทบจะเป็นไอ้มัสตาเกะเลยเนาะ
เนี่ยแถวนี้มันก็มัสตาเกะมันเคยออก
มันก็ไม่หอมแต่ตอนไอ้ตรงนั้นนะที่เราเข้าไปไอ้นี่อ้วนมากเลยอะ โอ้ยน่ารักอะ
มันมีมอสไงแม่แม่ขามันเลยอ้วนยาว
อืม
นี่
โอ้ยเอ็นเอา โอ้ยอีนางเมามัวเมากว่าเห็ด นี่คือเมาเห็ด โอ้ยแอลมันทำไมไม่มาวะ
แอล
กรีดการ์ดกับเห็ดอีนี่นอนอีนี่นอน
เสียดายเลยเนี่ยเออ
ขี้เกียจ
แอลมันกลัวหิมะตกอะเนี่ย
นี่เหรอซ่อนเหรอซ่อนเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แอลโอ้ยนี่ เราเหยียบมันเหรอพี่น้อง
ยัง
โอ้ย
เกือบไปแล้ว
แตกเลย
ดงเห็ด
นี่นี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ดงเห็ดที่เน่าๆไม่เอาดีกว่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่1 เดือน 10มาเก็บเห็ดปลวก ได้หมูนี้เยอะเหมือนกัน อุ้ยดูขึ้นไปข้างบนนะ เนี่ย มีแต่เห็ดนะ ได้หลาย20 กว่าดอกแล้วมั้งเนี่ย เยอะเลย เก็บค่ะเก็บ แถวนี้มันไม่มีมอสนะขามันจะสั้นๆ เยอะเลย เยอะมาก เจอ
หลังบ้านเขาแล้วคนมือสั่น
เห็ด
มือสั่นเลย
หลังบ้านเขา เนี่ยมีบ้านคนกับรถจอดอยู่ เราจะมาเจอเห็ดเฉยเลยโอ้ยเยอะ
คู่กับเห็ด
เยอะ
นางงามเห็ด
โอ้ โหนางงามเห็ด
นางงามเห็ด โอ้ยตายแล้ว น่ารัก สวย
เอาโค้งมาทำเลยไหม
โอ้ยตายแล้วเอ็น
เออโอ้ยเยอะ โอ้โหพี่น้อง
โอ้ยมีความสุขกับเห็ด
อะไรจะสบายขนาดนั้นอุ้มเอามือเท้าคางเก็บเห็ด
เฮ้ย เฮ้ยมันบานอย่างนี้เลยเหรอ
เออเนี่ยทำน้ำพริกอร่อย
โอ้โห เห็ดที่รัก เห็ด
เยอะ
เห็ดที่รัก
ว้ายพี่น้องเนาะ
วิดีโอหรือเปล่าเอ็น
โอ้ยกี่ดอกเนี่ยนับดิ
ไม่ตายหาแล้วกี่ดอกนี่
นับดิกี่ดอก นี่
เอามาเอาถุงมาเอ็น
นี่สองดอก
อาจารย์เอ็นเอาตะกร้ามา
นะ ไหนตะกร้าไม่มี
ในนู้นก็มีเหมือนมันโดดมา
ไม่ได้มาตะกร้าอยู่ข้างล่าง
โอ้ยนี่มันซ้อนกันเลย
มาแต่คน
ฮะ
ตะกร้าอยู่ข้างล่าง
มัน อยู่ไหน
นู่นตะกร้าอยู่กับพี่สกุลนู่น
เอา
ต้องไปลงกับ
มาเอาเอ็นเอาเห็ดค่ะ
พี่น้องเก็บแล้ว น้องเก็บแถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอา